พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล
ผมก็จะนำพี่น้องเข้าสู่พระคำพระเจ้าหนึ่งเธสะโลนิกาบทที่ห้านะ ครั้งที่แล้วเราพูดถึงการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์เจ้า และผู้เชื่อก็รับกายใหม่นะครับเมื่อพระเยซูเสด็จมา ก็เป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่ของผู้เชื่อทุกๆคนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จากไปก็เป็นล่วงหลับไปวันหนึ่งเขาก็จะฟื้นขึ้นมาเขาจะมีกายใหม่ที่เต็มไปด้วยสง่าราศี แล้วก็ผู้เชื่อที่ยังเป็นอยู่ก็จะถูกเปลี่ยนใหม่ในพริบตาและทั้งหมดก็จะถูกรับไปพบกับพระเยซู บนฟ้าอากาศนะครับแล้วก็จะอยู่กับพระองค์ที่นั่นเป็นนิจ แล้วเปาโลก็บอกให้หนุนใจซึ่งกันและกัน ด้วยความจริงเหล่านี้เถิดนะ วันเวลานั้นก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับขอบคุณพระเจ้า เพราะฉะนั้น บทที่ห้าก็จะพูดต่อเนื่องคือว่าให้เตรียมพร้อม ที่จะรับการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์เจ้า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ในข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบเอ็ดของบทที่ห้านะ เอ่อเปาโลก็ได้เขียนบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องบอกวันเวลา ของการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์เจ้าให้กับพวกผู้เชื่อที่เมืองเทสะโลนิกา ได้รู้นะครับเพราะว่าพวกเขาก็รู้ดีอยู่แล้วว่า วันดังกล่าวจะมาถึงเหมือนอย่างขโมยมาในเวลากลางคืน ก็คือ ไม่รู้ล่วงหน้า มาแบบไม่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะคือ ไม่ได้มีบอกล่วงหน้านะครับถึงวันเวลาที่แน่นอนว่าพระองค์จะกลับมาเดือนไหนปีไหน ถึงแม้ว่าตลอดประวัติศาสตร์คริสตจักรจะมีคนพยายามที่จะ กำหนดนะทำนายบอก <coughs> ว่าเป็นวันนั้นปีนั้นเดือนนั้น แต่ก็ผิดมาโดยตลอดนะครับ เพราะว่าพระเยซูก็ตรัสว่าไม่มีใครรู้ ทูตสวรรค์ก็ไม่รู้ รู้แต่พระบิดา ด้วยอำนาจสิทธิ์ขาดของพระองค์นั่นเองพระองค์เองเป็นผู้กำหนด ว่าวันนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะ วันที่พระเยซูเสด็จมารับ ผู้เชื่อนี่นะครับ จะมีการพูดกันใน ในวันนั้นนะใน พระคำของพระเจ้าเปาโลบอกว่าจะมีผู้คนพูดกันว่าสงบสุขและปลอดภัยแล้ว คำพูดนี้ก็แสดงว่าสถานการณ์ เมื่อพระเยซูมารับคริสตจักรเนี่ยสถานการณ์ทั่วไปในโลกนี้ ก็เหมือนจะสงบสุข เรียบร้อยดีปลอดภัยทุกอย่างเดิมดำเนินไปตามปกติ แล้วทันใดนั้นเวลาที่กำหนดก็มาถึงนะครับ แล้วก็เหมือนกับหญิงที่ ตั้งครรภ์นะครับความปวดของหญิงตั้งครรภ์จะเกิดขึ้นทันทีแล้วก็จะเกิดแบบ เฉียบฉับพลันนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นสิ่งที่ พระเยซูได้ทรงตรัสไว้นะครับใน ลูกาบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบหกนะผมจะอ่านให้ฟัง ในสมัยของโนอาห์เหตุการณ์ได้เป็นมาแล้วอย่างไร ในสมัยของบุตรมนุษย์ก็จะเป็นอย่างนั้นด้วย เขาได้กินและดื่มได้สมรสกันได้แต่งงานกันนะครับ ได้ยกให้เป็นสามีภรรยากัน จนถึงวันนั้นที่โนอาห์ได้เข้าในนาวา น้ำได้มาท่วมล้างผลาญเขาเสียทั้งสิ้น คือมันเกิดขึ้นแบบ ฉับพลันนะครับ ผู้คนไม่ทันได้ตั้งตัวนะในสมัยของโลทก็เหมือนกันเขาได้กินดื่มซื้อขายหว่านปลูกก่อสร้าง แต่ในวันนั้นที่โลทออกไปจากเมืองโสโดมไฟและกำมะถันได้ตกจากฟ้ามาเผาผลาญเขาเสียทั้งสิ้นในวันที่บุตรมนุษย์จะมาปรากฏ ก็เป็นเหมือนอย่างนั้น คือเกิดขึ้นแบบฉับพลัน นะไม่ได้บอกล่วงหน้า ในวันนั้นคนอยู่บนดาดฟ้าหลังคาตึกของเขา อย่าให้เขาลงมาเก็บของไป ให้คนอยู่ตามทุ่งนาอย่ากลับมาเหมือนกันนะ แล้วก็ บอกว่าในคืนนั้นจะมีชายสองคนนอนในที่นอนเดียวกัน รับคนหนึ่ง ทรงละคนหนึ่ง ผู้หญิงสองคนจะโม่แป้งด้วยกันจะทรงรับคนหนึ่งจะทรงละคนหนึ่งนะ อันนี้ก็คือ เป็นการบอกว่ามันจะเกิดขึ้นทั่วโลกในเวลาเดียวกัน ที่หนึ่งเป็นเวลาเช้านะอีกที่หนึ่งเป็นเวลาเย็นนะมันจะเกิดขึ้นนะเพราะโลกเรากลมนะครับอย่างประเทศไทยเวลานี้เป็นกลางคืนสหรัฐก็เป็นตอนเช้า นะ แล้วก็ ยุโรปนะฮะ ก็จะเป็น ตอนกลางวันนะ อันนี้ก็เป็นเป็นอะไรที่ เอ่อเราก็ทราบดีอยู่นะครับ ตอนนี้เมืองไทย เวลานี้ญี่ปุ่นก็ดึกกว่านี้นะครับเพราะว่าเวลามันก็จะไล่ไปเรื่อยๆ แต่สรุปก็คือว่า ไม่มีใครรู้วันเวลานะ ที่แน่นอนว่า พระเยซูจะกลับมาเมื่อไหร่ เราจะต้องเฝ้าระวัง นะ แล้วก็เปาโลก็หนุนใจสำหรับคริสเตียนเนี่ย เหตุการณ์ที่พระเยซูจะกลับมารับพวกเราเนี่ย ก็เหมือนกันนะครับ จะเกิดขึ้นแบบขโมยมา เช่นเดียวกัน สังเกตนะครับใช้คำว่าขโมยมา คือขโมยจะไม่มาบอกล่วงหน้าว่า วันนี้นะประมาณ ตีสามเนี่ย จะเข้ามาปล้นที่บ้านนะ บอกไว้ล่วงหน้าขโมยจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ จะมาในขณะที่เราเจ้าของบ้านไม่รู้ตัวนะ แต่เปาโลก็หนุนใจว่าพวกเราเนี่ยเป็นบุตรของความสว่าง เราเป็นบุตรของกลางวันนะ เราจึงไม่ควรที่จะหลับไหลเหมือนอย่างคนของโลกนี้ ซึ่งเป็นของกลางคืนของความมืดนะ แล้วก็ คนในโลกนี้ ก็เมาไม้นะครับหลับไหลเขาไม่รู้ตัวว่า กำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะครับกับโลกนี้นะเพราะฉะนั้นคริสเตียนเราเนี่ยเราจะต้อง ตื่นตัวนะแล้วก็เฝ้าระวังนะ เฝ้าระวังให้ดีว่าเอ่อ เราจะไม่เมาไม้เราจะไม่หลับไหลนะ ท่าทีของการเฝ้าระวังนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากพระเยซูก็เตือนหลายครั้ง ในพระธรรมลูกาในพระธรรมมัทธิว พระองค์บอกว่าเราบอกท่านทั้งหลายล่วงหน้าแล้วจงเฝ้าระวังจงเฝ้าระวังนะครับ อันนี้คือ ท่าทีที่สำคัญมากนะ หมายสำคัญหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น ก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ใน ในโลกนี้นะเป็น เป็นเหมือนกับสิ่งซึ่งบอกเราว่ามันใกล้เวลานั้นแล้ว แต่ว่าวันเวลาที่แน่นอนเนี่ยเราไม่ทราบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง รักษาชีวิตของเราให้ดีนะ มี มีใจที่จดจ่อนะในการที่จะ รับเสด็จ การมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่งจะเกิดขึ้น วันใดวันหนึ่งนะ เราไม่ทราบ จะทราบก็คือเมื่อวันนั้นมาถึงนะ ไม่รู้จะเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เจ็ดวันนี้นะครับไม่วันใดก็วันหนึ่งนะ หลายคนก็บอกว่าอยากให้พระองค์มาวันอาทิตย์ นะเพราะวันอาทิตย์เนี่ยรู้สึกคิดถึงพระเจ้ามากเป็นพิเศษได้ไปโบสถ์นมัสการพระเจ้านะ เราไม่มีใครรู้นะครับว่าเป็นวันไหน แต่ว่า จารย์เปาโลก็บอกว่าเราต้องสวมความเชื่อกับความรักเป็นเกราะป้องกันอก คือใจของเราเนี่ย จะต้องยึดมั่นในความเชื่อวางใจในพระเจ้า ใจของเราจะต้องได้รับการเติมเต็มด้วยความรักของพระเจ้าอยู่เสมอ นะอันนี้คือการเตรียมพร้อมที่ดีคือเตรียมใจ นะเตรียมใจของเรา เมื่อเราจะทำมาหากินทำงานทำอะไรต่างๆเดินทางต่างๆใจของเรานั้นจะต้องยึดมั่นในความเชื่อ และก็ เติมเต็มด้วยความรักของพระเจ้าอยู่เสมอ แล้วก็บอกว่าสวมความหวังที่จะได้รับความรอดเป็นหมวกเหล็ก เนี่ย ก็คือ เป้าหมายของเรา คือแผ่นดินของพระเจ้า เป้าหมายของเราคือ การที่เราจะถูกรับ ไปจากโลกนี้ เพื่อไปอยู่กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อันนี้แหละครับเป็นสิ่งซึ่งเราต้องเตือนกันอยู่เสมอ ในคริสตจักรยุคแรกนะครับ เวลาเขา จะจากกันนะครับ เขาจะไม่พูดเหมือนเราพูดเวลานี้เวลานี้เราพูดว่าขอพระเจ้าอวยพร ขอพระเจ้าอวยพรนี่คือคำที่เรามักจะพูดเวลาที่เราจะแยกจากกันนะครับพี่น้องคริสเตียน โอเค นมัสการเสร็จพอเราจะกลับบ้านก็ขอพระเจ้าอวยพรนะ ของคริสตจักรยุคแรก เขาจะใช้คำว่ามารนาธา มารนาธาแปลว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา คำนี้จะเป็นคำที่เขาพูดต่อกันและกัน เป็นคำ ที่เขา พูดให้แก่กันและกันก่อนที่เขาจะแยกย้ายกันนะครับ ก็เพื่อไม่ลืมนะไม่ลืมนะ ผมคิดว่าถ้าเราจะใช้คำนี้มาพูดกันบ่อยขึ้นก็ดีนะ พระเยซูจะกลับมาแล้วพระเยซูจะกลับมาแล้วนะพูดกันอยู่เสมอเพื่อว่าเราจะได้เตือน ความทรงจำของเราว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การที่เราจะมีเงินทองมากมาย มีทรัพย์สิ่งของมากมายนะ หรือได้ไปเที่ยวที่โน่นที่นี่นะหรือได้รับอะไรหลายๆอย่างที่ดีเข้ามา แต่สิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดคือพระเยซูจะเสด็จกลับมาแล้วก็รับเราทั้งหลายไปอยู่กับพระองค์นะเราพูดบ่อยๆหนุนใจกันเตือนสติกันให้ตั้งหน้าตั้งตารอคอย ก็จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะแล้วก็เป็นท่าทีที่พระคำของพระเจ้าได้หนุนใจนะครับ และในข้อเก้าเนี่ยสำคัญมากนะครับ หลายคนได้อ้างข้อนี้ แล้วก็เชื่อว่า พวกเราจะถูกรับไปก่อนยุคเข็ญ นะเขาก็อ้างในข้อเก้าเนี่ยนะ เขาบอกว่าพระเจ้าเนี่ย ได้ทรงกำหนดเราไว้ไม่ใช่สำหรับพระอาญา หรือการถูกพิพากษาโทษนะถูกลงโทษ โลกนี้เนี่ยจะต้องถูกลงโทษแน่นอนด้วยพระพิโรธของพระเจ้าแต่พวกเราเนี่ยถูกเรียกนะ และถูกกำหนดจากพระเจ้าไม่ใช่เพื่อจะรับพระพิโรธของพระเจ้า เพราะฉะนั้นยุคเข็ญเนี่ยพระพิโรธของพระเจ้าจะเทลงมาสู่โลกนี้ความยากลำบากจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้ากำหนดเราไว้ไม่ใช่เพื่อพระพิโรธพระอาญาเนี่ย ก็แสดงว่าเราจะถูกรับไปก่อน ที่ยุคเข็ญ จะเกิดขึ้นนะครับความทุกข์ทรมานอันแสนสาหัสจะเกิดขึ้นกับ คนในโลกนี้พระเจ้าจะเทการแก้แค้น ลงมาสู่คนในโลกนี้นะครับแต่ว่าพระเจ้าในนี้ข้อเก้าบอกแต่พระเจ้ากำหนดเราไว้ ให้เข้าสู่ความรอดโดยพระเยซูคริสต์ นะเพราะฉะนั้นเราจะถูกรับไป เข้าสู่ความรอดนะในแผ่นดินของพระเจ้าและหลังจากนั้นพระพิโรธก็จะเทลงมาสู่โลกนี้นะ พระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อเรา เพื่อว่าเราจะได้มีชีวิตอยู่กับพระองค์ ไม่ว่าขณะอยู่ในโลกนี้หรือว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปนะล่วงหลับไป ชีวิตเราก็จะ ผูกพันอยู่กับพระเยซูคริสต์เจ้า ตลอดไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากและในข้อที่สิบเอ็ดก็บอกว่าจงหนุนใจกันและกัน จงก่อร่างสร้างกันขึ้น อย่างที่กำลังทำอยู่แล้ว และก็ให้ทำต่อเนื่องกันไป ผมว่านี่สำคัญมากนะครับ คือคริสตจักรเทสะโลนิกาเนี่ย หมายเอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นคริสตจักรตามบ้าน เขาไม่มีโบสถ์นะไม่เหมือนใจสมานเรามีโบสถ์นะครับที่รามคำแหงที่สุขุมวิทตอนนี้รามคำแหงก็เปิดโบสถ์ให้สมาชิกเป็นนมัสการแล้วสุขุมวิทกำลังซ่อมแซมปรับปรุงตัวโบสถ์นะห้องประชุมใหญ่ก็เลยยังเปิดไม่ได้นะจะเปิดเดือนหน้านะครับ แต่ว่าที่คริสตจักรเทสะโลนิกาเนี่ยเขาไม่ได้มีโบสถ์นะครับเหมือนอย่างที่คริสตจักรใจสมานมีเขาประชุมกันตามบ้านนะตามบ้านบ้านของคนคนหนึ่งใหญ่หน่อยนะครับชื่อยาโสนเป็นผู้นำด้วยเขาก็เปิดบ้านแล้วก็จะมีบ้านคนอื่นด้วยและสมาชิกก็จะประชุมรวมตัวกันตามบ้าน นั่นคือคริสตจักรนะครับ แล้วเปาโลก็หนุนใจนะว่าให้พวกเขาเนี่ย ใช้เวลาที่ พบปะกันเนี่ยหนุนใจซึ่งกันและกันอยู่เสมอแล้วก็เสริมสร้างซึ่งกันและกันให้ อยู่ตลอดเวลานะครับอย่างต่อเนื่อง นี่คือวิถีชีวิตของคริสตจักรนะครับของพี่น้องคริสเตียนนะครับเราเป็นอวัยวะในพระกาย เราจะหนุนใจซึ่งกันและกันเสริมสร้างซึ่งกันและกันนะ ให้เติบโตขึ้นในพระเยซูคริสต์เจ้า โดยไม่หยุดนะครับในการหนุนใจไม่หยุดในการเสริมสร้าง ซึ่งกันและกันเราต้องการซึ่งกันและกันในการเจริญเติบโตขึ้น ในแผนการของพระเจ้า พระองค์ไม่ได้ออกแบบให้คริสเตียนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างก็โตกันไป เป็นเรื่องของแต่ละคน แต่ เราเป็นอวัยวะในพระกายเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ร่วมกัน เราต้องหนุนใจกันเราต้องเสริมสร้างซึ่งกันและกันเราจะต้องเติบโตไปด้วยกันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับแต่เราจะ ให้กำลังใจกันและกันร่วมกันรับใช้ อันนี้คือธรรมชาติของคริสตจักรนะซึ่งสำคัญมากนะครับ ที่อาจารย์เปาโลได้หนุนใจแล้วก็ อยากเห็นในคริสตจักรใจสมานเรารักซึ่งกันและกัน ร่วมกันรับใช้หนุนน้ำใจกันอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันเสริมสร้างกันขึ้นในความเชื่อ ในการติดตามพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ แล้วก็มีในข้อที่สิบสองนะครับ เป็นต้นไปก็เป็นคำตักเตือนสุดท้ายนะครับ ของอาจารย์เปาโลนะ ข้อที่สิบสองถึงยี่สิบแปดนะ ข้อที่สิบสอง สิบสามเนี่ย อาจารย์เปาโลได้ ได้สั่งนะครับไม่ใช่สั่งได้วิงวอนขอร้อง นะให้สมาชิก ในคริสตจักรเทสะโลนิกาเนี่ยนับถือคนที่ทำงานอยู่ในในพวกท่าน คือผู้นำที่เปาโลแต่งตั้งเอาไว้เพื่อให้ดูแลมวลสมาชิกดูแลพี่น้องผู้เชื่อที่อยู่ในเทสะโลนิกา เปาโลก็เลยหนุนใจทุกคนที่อยู่ในคริสตจักรเทสะโลนิกานี่ว่าให้นับถือผู้นำนะที่ได้รับการแต่งตั้ง ในการ สั่งสอนในการตักเตือนในการปกครองนะ ดูแลให้ทุกคนดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้านะอันนี้สำคัญมากนะครับให้เคารพรักเขาให้มากเพราะงานที่เขาได้กระทำความวุ่นวายจะเกิดขึ้นในคริสตจักรถ้าหากว่ามวลสมาชิกไม่ยอมรับผู้นำไม่เชื่อฟังผู้นำนะครับต่างคนต่างทำตามที่ตัวเองเห็นดีเห็นงามเห็นชอบไม่สนใจผู้นำจะว่ายังไง ฉันไม่ ไม่เชื่อฟังฉันไม่ทำตามฉันจะเอาอย่างที่ฉันอยากจะทำ โอ้ถ้า ถ้าแต่ละคนอยากจะทำตามที่ตัวเองคิดเนี่ย ผมว่าคริสตจักรวุ่นวายแน่นอนนะครับแล้วผู้นำก็ไม่สามารถจะนำ ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าสมาชิกไม่ให้ความร่วมมือ ผู้นำก็ ก็หมดปัญญาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เปาโลก็เลยกำชับ แล้วก็ขอร้อง ว่าให้เชื่อฟังผู้นำให้ ให้เกียรติผู้นำให้ความร่วมมือให้รัก เอ่อให้นับถือนะครับเพื่อในงานที่ผู้นำเนี่ยเขาเขาทำอยู่เขาต้องปกครองเขาต้องตักเตือนเขาต้องสั่งสอนต้องดูแลคริสตจักรเขาต้องรับผิดชอบต่อ เอ่อพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็นเจ้าของคริสตจักร เขาเป็นผู้เลี้ยงแต่ถ้าหากว่าบรรดาสมาชิก ไม่ร่วมมือ ไม่เชื่อฟังโอ้เขาก็คงจะหนักใจและลำบากมากในการทำงานและเปาโลก็บอกว่า จงอยู่อย่างสงบสุขด้วยกัน อันนี้สำคัญมากนะครับ ความสงบสุขในคริสตจักรเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อ พี่น้องสมาชิกเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ร่วมมือกันกับผู้นำเดินไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันนะครับ อันนี้ในกิจการบทที่เก้านะครับข้อที่สามสิบเอ็ดบอกว่าเหตุฉะนั้นคริสตจักรตลอดทั่วแคว้นยูเดียกาลิลีและสมาเรียจึงมีความสงบสุขและเจริญขึ้นเห็นไหมครับ ถ้าวุ่นวายแตกแยกทะเลาะขัดแย้งกันต่างคนต่าง จะทำอย่างนั้นอย่างนี้อีกคนจะไปซ้ายคนจะไปขวานะ อะไรต่างๆเนี่ยขัดแย้งกันไม่ยอมร่วมมือกันเนี่ยคริสตจักรไม่มีทางที่จะเจริญเข้มแข็งขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วมารซาตานก็พยายามจะทำลายคริสตจักรโดยให้คริสตจักรนี่แตกแยกกันนะ มารก็พยายามทำงานผ่านเนื้อหนัง พอเนื้อหนังในงานของเนื้อหนังคือการเป็นศัตรูกันการวิวาทกันการอิจฉากันนะครับการเอ่อแตกก๊กแตกเหล่ากันอันนี้เป็นงานของเนื้อหนังต้องระวังและเปาโลก็เป็นห่วงคริสตจักรที่เทสะโลนิกาก็เลยขอร้องและบอกให้ทุกคนนะเชื่อฟังผู้นำ ซึ่งเปาโลได้ตั้งเอาไว้แล้วนะ ให้ร่วมมือกันในการรับใช้แล้วก็ อยู่อย่างสงบสุข ด้วยกัน แล้วนี่จะเป็นพยานที่ดีแล้วจะทำให้คน ภายนอกเนี่ย ได้ ทยอยเข้ามาเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาอยู่ในคริสตจักร อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขนะครับอยู่แล้วรู้สึกว่าหายเหนื่อยเป็นสุข แต่ถ้าในคริสตจักรเต็มไปด้วยคลื่นใต้น้ำความวุ่นวายการอิจฉาริษยานินทาว่าร้ายแตกก๊กแตกเหล่าไว้มึนเลยนะครับคนที่เข้ามาก็คงจะไม่สามารถที่จะ ยอมรับได้หรืออยู่ต่อไปได้เพราะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นแต่ละข้อแต่ละข้อนะครับที่จารย์เปาโลได้หนุนใจนะครับจง วิงวิงวอนท่านให้ตักเตือนคนที่เกียจคร้าน ไอ้เรื่องเกียจคร้านเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีพูดถึง ในจดหมายฉบับที่หนึ่งและพูดถึงในฉบับที่สองด้วย แสดงว่า พฤติกรรมของ ชาวเมือง เทสะโลนิกาเนี่ย มีจำนวนหนึ่งที่ ไม่ขยัน เป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ ชอบเที่ยวเฮฮาเพลิดเพลินนะ ไม่ไม่ขยัน หนักไม่เอาเบาไม่สู้อะไรแบบนี้นะครับชอบชีวิตที่สบายสบายนะ พวกกรีกนี่จะมีนะครับบางคนนะไม่ค่อยทำงานอะไร วันๆก็จะคิดนะ คิดไปเรื่อยนะแล้วก็ เตะๆไปเรื่อยไม่ไม่ค่อยทำอะไรที่มัน ทุ่มเทเอาจริงเอาจังนี่คือจุด อันหนึ่งที่เปาโล พยายามที่จะกำชับว่าเมื่อมาเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตนะจะลอยไปลอยมาแบบ เรื่อยๆมาเรียงๆนี่ไม่ได้เป็นคริสเตียนแล้วต้องขยัน ต้องทำมาหากินต้องรู้จักทำงานนะ เพื่อจะมีรายได้นะไม่ใช่ ลอยไปลอยมาแล้วก็ไม่ค่อยรับผิดชอบนะทำงานมีอาชีพนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลา นะลาไปไหนลาไปนอนนะฮะไม่ค่อยตั้งใจในการที่จะทำงานนะครับเดี๋ยวไปโน่นเดี๋ยวไปนี่นะพวกกรีกเนี่ย จนทุกวันนี้นะครับ เทสะโลนิกาเนี่ย ชื่อปัจจุบันนี้คือเทสโลนิเทสโลนิกิ เทสโลนิกิ เป็นเมืองที่ผมเข้าไปดูรูปแล้วสวยมากเลยนะครับ เป็นเมืองท่องเที่ยว คล้ายๆกับพัทยานี่นะครับ แต่ว่ามีมีโบราณสถานเนี่ยเยอะเป็นเมืองที่สวยงามอยู่ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับอากาศก็ดีเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง ของกรีซนะครับจนทุกวันนี้เพราะฉะนั้น ประชาชนก็อยู่แบบค่อนข้างสบายนะ สบายสบายอยู่ไปเรื่อยๆนะ ไม่ค่อยเดือดร้อนดิ้นรนอะไรต่างๆไม่ต้องปากกัดตีนถีบนะเพราะฉะนั้นจะมี บางคน นะที่จะมีพฤติกรรมแบบนี้และเมื่อมาเชื่อพระเยซู ก็ยังยังมีนิสัยใจคอหรือพฤติกรรมแบบนี้เปาโลก็เลยบอกว่าขอให้พวกเราเนี่ยช่วยกันตักเตือน คนที่เกียจคร้าน ให้เขาขยันหน่อยให้เขารับผิดชอบให้เขา ตั้งใจทำมาหากินประกอบอาชีพ ให้ดีเพื่อจะได้เป็นที่นับถือของคนภายนอกนะเพื่อจะได้ไม่ถูกตำหนิโอ้มาเชื่อพระเจ้าแล้วยังเกียจคร้านนะไม่รับผิดชอบไม่ได้ทำงานอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยต่างๆเหล่านี้ ก็ คริสเตียนอาจจะถูกตำหนิได้ถ้า ชีวิตไม่ได้ ตั้งใจขยันในการทำงาน
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล